ก่อนดาดีดูดาดีดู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 คุยแซบโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและ subscribe ด้วยนะคะ
บอกเลยว่าแซบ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 
แต่ปัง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 
แล้วค่ะสวัสดีค่ะบ่ายๆแบบนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่คุยแซ่บโชว์วันนี้หนิงกับใบเฟิร์นรายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ โอ้โห นี่ประเด็นร้อนเยอะนะพี่หนิงนะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทางรายการของเราก็ได้มีการอัปเดตกันไปเกี่ยวกับข่าวของพี่เคลลี่
แล้วเมื่อกี้นี่เลยสดๆร้อนๆเลย
ใช่เขาแถลงข่าวกันอยู่เพิ่งแถลงข่าวกันเสร็จแบบไปหมาดๆแล้วรายการเราก็เข้าเลยนะ
ใช่ เสร็จแล้วรายการเราก็มาเลย ถูกต้องอ่ะอัปเดตกันหน่อยดีกว่ากับ
อ่ะ ค่ะ
คำสัมภาษณ์ที่พี่เคลลี่ได้ให้สัมภาษณ์ไป
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยต้องเท้าความอย่างนี้คุณผู้ชมคะว่าก่อนหน้าเนี่ยก็จะมีแบบว่าข่าวออกมาอยู่ละลอกหนึ่งถึงพระเอกดังคนหนึ่งมีข่าวว่าแยกทางกับ
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าภรรยา
ค่ะ
เพิ่งแต่งงานกันไปได้แบบแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยก็แยกทางกันหลายๆคนก็ไปจับว่าเอ๊ะเป็นใครอะไรยังไงก็
อ่า ถูกต้องมีข้อมูลมาว่ามีการ unfollow IG กันมีการไม่ได้อัพรูปคู่กันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
แล้วก็ข่าวในวงในก็ของทางฝ่ายหญิงเขาก็จะพูดกันบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเป็นโสด
อ่า
มันก็เลยเป็นกลิ่นที่ระแคะระคายให้เกิดข่าวขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ต้องไปตามหาแล้วว่าคือใครเพราะว่า พี่เคลลี่ธนะพัฒน์ได้ออกมายอมรับแล้วว่าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมขาเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็เพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นี้เองอย่างที่ใบเฟิร์นบอกไป
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งในคำแถลงข่าวของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปมาให้สั้นๆก่อนจริงๆเรามีคลิป
ถูก
ของพี่เคลลี่ด้วยแต่ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่สดๆร้อนๆอยู่เดี๋ยวเราเอามาฝากกันเบรกหน้าเดี๋ยวเราอัปเดตกันไปช่วงหนึ่งก่อนนะคะ
แต่มันสดๆร้อนๆไงเออสดๆร้อน ค่ะ
พี่เคลลี่ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็เลิกกันมาเนี่ย3 เดือนแล้วค่ะแต่พี่เคลลี่ยอมรับว่าเพิ่งย้ายออกมาจากเรือนหอไม่นาน
อืม อ่า
แล้วสาเหตุที่ย้ายออกมาจากเรือนหอเนี่ยเพราะเรือนหอเนี่ยสร้างขึ้นในที่ดินที่เป็นที่ของน้องนายเขาเป็นลูกผู้ชายเขาย้ายออกดีกว่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะก็เป็นการตัดสินใจของทั้งคู่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือขอถอยสถานะ
ค่ะ
แล้วก็อยากที่จะอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่า
ค่ะ ใช่แล้วเขาบอกว่าตลอด2 ปีที่แบบว่าแต่งงานกันเนี่ยก็พยายามที่จะลองปรับลองจูนแก้ปัญหาซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับว่ามันเป็นเรื่องแบบไลฟ์สไตล์ของคน2คน
อืม ค่ะ
เรื่องอายุเนี่ยหรือว่าเรื่องมือที่3ที่หลายๆคนเข้าใจว่าเอ้ยรักต่างวัย
อืม
หรือว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีมือที่3เข้ามาไหม
ค่ะ
อันเนี้ยพี่เคลลี่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็คบกันมาก่อนเขาแต่งงานเขาคบกันมา3 ปี
ค่ะ
แล้วก็แต่งงานกันมา 2 ปีละ
แต่งงานได้ 2 ปี อืม
เรานักข่าวก็ถามถึงสภาพจิตใจอะสภาพจิตใจพี่เคลลี่เป็นยังไง
ค่ะ สภาพจิตใจของพี่เคลลี่ก็คือตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องนายของฝ่ายหญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกคือในขณะที่เขาแต่งงานกันเนี่ยเขาแต่งงานกันแต่เขาเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนด้วยกัน
เพราะพี่เคลลี่เป็นสัญชาติอเมริกันนะคะ
อเมริกา ใช่
เวลาจะจดทะเบียนก็อาจจะแบบมีขั้นตอนกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่าคลิปสัมภาษณ์ล่าสุดของพี่เคลลี่เนี่ยเรายังไม่เสร็จ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีภาพที่พี่เคลลี่กับน้องนายเคยมาในรายการของเราด้วย
ค่ะ ใช่
ไปดูกันดีกว่าว่าณตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ
ค่ะ
พี่เคลลี่เนี่ยเป็นดูแบบนี้นะคะ คือเป็นคน sweet เป็นคนโรแมนติกมุ้งมิ้ง
ค่ะ มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งค่ะ
เอาดูแบบนี้ก็ดูเป็นคนสวีทไม่ดูเป็นคนสวีทเหรอ
คือ
มุ้งมิ้งยังไงครับ ก็คุณพระเอกบู๊อ่ะ
เห็นเขาดูเป็นผู้ใหญ่อะแต่ว่าเขาก็แอบแบลนะคะ
น้องนายเป็นพี่เคลลี่ให้พี่พีเคทำให้พี่ดูหน่อย
แสดงให้ดูหน่อย
อยากจะเห็นว่าเป็นไง 3 2 1 เป็นเคลลี่ action
Baby มาหา daddy หน่อย
คุณคะ น่ารักอ่ะ เคลลี่
อ่ะ อัน
ก็
นั่นก็คือภาพที่เขาเคยมาในรายการของเราเนาะแต่ตอนที่เขายังแบบว่าอ่ะยังเป็นแฟนกันอยู่
เนาะมันก็ยังเป็นภาพน่ารักน่ารักที่ เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยก็ยืนยันแล้วว่าไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรในเรื่องต่างๆที่หลายๆคนเข้าใจไป
ถูก ไม่ได้มีมือที่สามหรือไม่ได้เป็นยังไง่เนาะ
ใช แล้วพอที่ต้องการที่จะจบแบบนี้เนี่ยก็เป็นการจบแบบที่ทั้งคู่เนี่ยได้มานั่งคุยมานั่งตกลงกันแล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันออกมาก็ทานข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ค่ะอ่ะ
นะคะแล้วก็พี่เคลลี่ก็ move ออกมา
พี่เคลลี่ก็ยังย้ำอีกนะว่าหลายๆคนน่ะอาจจะบอกว่าโอ๊ยเสียดายคู่นี้จังเลยนู่นนั่นนี่พี่เคลลี่ก็ย้ำว่าตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันกับน้องนายมาเนี่ยเขามีความสุขดีแล้วก็มีภาพทรงจำดีๆด้วยกันเยอะมากไม่อยากให้ใช้คำว่าเสียดายทุกอย่างก็คือต้องดำเนินต่อไปนั่นเอง
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันได้นะคะ
เนอะเชื่อว่าทุกคู่เนาะเวลาที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังมีภาพความทรงจำดีๆที่เคยมีร่วมกันอยู่
ใช่ ใช่
กับพี่หนิงพี่จีนนี่ภาพความทรงจำดีๆเป็นไงบ้าง
<laughs> คุณใบเฟิร์น
ทำไมอ่ะ
คุณใบเฟิร์นเอาเรื่องพี่เคลลี่ <laughs>
เอาเรื่องพี่เคลลี่เรื่องพี่เคลลี่แซวเล่นค่ะ
ส่งกำลังใจนะให้กับพี่เคลลี่แล้วก็ให้กับน้องนายด้วยนะคะว่าอุปสรรคตรงนี้ขอให้แบบว่าผ่านมันไปได้นะส่งกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปสัมภาษณ์สดๆของพี่เคลลี่เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าแน่นอนที่เขาแถลงข่าวนะคะ
ถูกต้อง ช่วงหน้าแน่นอน ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะว่ามีคลิปของพี่เคลลี่นะคะที่ จะแถลงข่าวเพิ่งเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
วันนี้ก็อยากจะมาตอบว่าเป็นเรื่องจริงครับ เราก็ ผมกับน้องนายก็ได้แยกทางกันตอนนี้ครับ ก็เพิ่งได้ย้ายออกมาจากบ้านนะครับ
ผ่านกันมากี่เดือนแล้วคะ
3 เดือนครับ แต่เพิ่งย้ายออกครับในระหว่าง3 เดือนนี้ก็พยายามที่จะ ปรับจูนพยายามที่จะคุยแก้ในเรื่องปัญหาที่มันมีอะครับ ก็ มาถึงวันหนึ่งแล้วตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยกันคนละก้าวครับ
หลายคน
ในการตัดสินใจ เรื่องนี้ค่ะได้พูดคุยกับน้องนายน้องนายว่าไงบ้าง กับการตัดสินใจเลือกทางนี้
ก็เป็นการตัดสินใจ ระหว่างเราทั้งคู่แหละครับ
มันเป็นขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันก็คงหลาย ๆ เรื่องอย่างที่บอกมัน สะสมมาก็พยายามแล้วอะครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอย่างน้องนายมีการโพสต์ ข้อความใน Facebook ส่วนตัว คนก็
ไปตีความ
มองว่า ว่าแบบ
คือน้องนายเขาชอบเขียนในพวกคำที่เขาเอามาคืออย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเลยครับเพราะว่า เขาจะชอบใช้คำ เวลาเขาลงโพสต์ต่างๆนะครับเขาจะใช้คำที่แบบที่คนเขาชอบใช้อะครับคำ เขาเรียกว่าคำอะไรอะคำแบบ คำคมคำอะไรประมาณนี้ฮะ
มันมีผลกระทบต่อเราไหมคะสิ่งที่เขาโพสต์เพราะว่าคนก็พุ่งเป้าว่า
คนเข้าใจผิด
อ๋อ
เฮ้ย
จริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมากแต่ถ้าถามเรื่องมือที่สามผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน
ทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีครับคือไม่มีครับ ผมอยู่ในวงการมา20กว่าปีแล้วหลายๆคนคงรู้จักผมมานานหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักผม ตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใครผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อนไม่เคยมีข่าว ไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใคร เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยครับไม่มีเรื่องมือที่สามครับ
การแยกทางในครั้งนี้ค่ะพี่เคลลี่มันเป็น
ก็ตามที่พี่เคลลี่แถลงข่าวไปนะคะเราก็เอามาให้ดูส่วนหนึ่งในใจความสำคัญทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่เคลลี่แล้วก็น้องนายด้วยนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณคลิปข่าวจากช่องวันบันเทิงด้วย
ค่ะช่วง
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ